สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววรัตน์ เมืองวัฒนะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญา สุริยะแก้วค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องหลักการจัดการนะคะ
การจัดการหรือหลักการบริหาร แนวความคิดของเฮนรี่ ฟาโยลในกระบวนการจัดการมีดังนี้ หนึ่ง การวางแผน สอง การจัดโครงสร้างขององค์การ สาม การบังคับบัญชา สี่ การร่วมมือและประสานงาน ห้า การควบคุม แนวความคิดของลูเทอร์ กูลิก และลินดอน เออร์วิก ในการจัดการมีดังนี้ หนึ่ง การวางแผน สอง การจัดองค์การ สาม การจัดคนเข้าทำงาน สี่ การอำนวยการ ห้า การประสานงาน หก การรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ เจ็ด การจัดงบประมาณในการดำเนินงาน แนวความคิดของเฮโรลด์ คูทในกระบวนการจัดการมีดังนี้ หนึ่ง การจัดแผนการปฏิบัติงาน สอง การกำหนดโครงสร้างขององค์การ สาม การสรรหาบุคคลเข้าทำงาน สี่ การอำนวยการ การบังคับบัญชา ห้า การควบคุมพนักงานให้ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่พื้นฐานในกระบวนการบริหารหรือกระบวนการจัดการ ประกอบด้วยหน้าที่ การวางแผน การจัดองค์การ การจัดคนเข้าทำงาน การสั่งการ หรือการอำนวยการ และการควบคุม ซึ่งเป็นการจัดแบ่งหน้าที่ที่เหมาะสมที่สุดและนิยมมากที่สุด หน้าที่ของการจัดการหรือบริหารงานที่สำคัญ หนึ่ง การวางแผน แผนงานต่างๆจะให้เป้าหมายกับองค์การและระเบียบวิธีปฏิบัติงานที่ดีที่สุดเพื่อความสำเร็จของเป้าหมาย สอง การจัดองค์การ ต้องออกแบบและพัฒนาองค์การขึ้นมาเพื่อดำเนินงานตามโปรแกรมเหล่านี้ให้เกิดความสำเร็จ สาม การจัดคนเข้าทำงาน หรือการจัดบุคคล ทรัพยากรที่มีความสำคัญมากที่สุดขององค์การคือทรัพยากรมนุษย์ ดังนั้นหน้าที่ของความเป็นผู้นำที่อาจจะนับได้ว่ามีความสำคัญที่สุดของผู้บริหารคือ การคัดเลือก การฝึกอบรม การพัฒนากำลังคน ดังข้อความว่า Put the right man on the right job สี่ การสั่งการ การสั่งการเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเป็นผู้นำและการจูงใจผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาในการปฏิบัติงานของพวกเขาในแต่ละวัน หน้าที่การสั่งการจะเกี่ยวข้องกับการใช้อิทธิพลและให้ความช่วยเหลือกับผู้ใต้บังคับบัญชาในการปฏิบัติงานของพวกเขาโดยผ่านทางความเกี่ยวพันระหว่างบุคคล ห้า การควบคุม การควบคุมเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบสามอย่างคือ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานของผลการปฏิบัติงาน สอง การวัดผลการปฏิบัติงานและทำการเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่กำหนดไว้ สาม การแก้ไขผลปฏิบัติงานใดๆที่ไม่เป็นตามมาตรฐาน
ระดับการบริหาร ระดับการบริหารโดยปกติจะจัดได้ สาม ระดับ คือ หนึ่ง ระดับหัวหน้าระดับต้น สอง ระดับกลาง สาม ระดับสูง การจูงใจ หมายถึงความเต็มใจที่จะใช้พลังเพื่อให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายหรือรางวัล การจูงใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ยุให้คนไปถึงซึ่งจุดประสงค์ที่สัญญาเกี่ยวกับรางวัลที่ได้รับ ประเภทของการจูงใจ การจูงใจโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง การจูงใจในแง่บวก การจูงใจที่ช่วยลดความกระวนกระวายใจ หรือบางทีเรียกว่าการจูงใจแบบใช้ไม้นวม การจูงใจในแง่นี้ บุคคลจะได้รับสิ่งที่มีคุณค่า เช่น การยกย่องสรรเสริญ สอง การจูงใจในแง่ลบ หรือบางครั้งเรียกว่าการจูงใจแบบใช้ไม้แข็ง เช่น การขู่ การลงโทษ การตำหนิติเตือน การประเมินผลงาน การประเมินผลการปฏิบัติงาน คือ กรรมวิธีในการพิจารณาค่าของบุคคลอย่างเป็นระบบในด้านการปฏิบัติงานและโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น และเกี่ยวข้องกับการโอนย้ายพนักงาน การประเมินผลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของบุคคลภายในองค์การเป็นภาระหน้าที่จำเป็นและสำคัญอันหนึ่งของผู้เป็นหัวหน้างานทุกคนและทุกหน่วยงานที่จะได้ใช้เป็นเครื่องมือในการผดุงความยุติธรรมและทำนุบำรุงขวัญให้แก่ผู้ปฏิบัติงานได้มีกำลังใจในการปฏิบัติงานประการหนึ่ง เพื่อพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างมีหลักเกณฑ์ได้ดียิ่งขึ้น อุปสรรคในการประเมินผลการปฏิบัติงานในปัจจุบัน หนึ่ง ผู้ประเมินไม่มีความรู้ความเข้าใจในการประเมิน สอง ความประมาทและความไร้ความสามารถของผู้ประเมินผล สาม มุ่งประเมินความประพฤติมากจนเกินไป สี่ ความมีอคติของผู้ทำการประเมิน ห้า เกิดความบกพร่องในมาตรฐานที่ตั้งไว้ หก มีความเมตตากรุณาปรานีมากเกินไป ปัญหาการจัดการหรือการบริหารได้แก่ หนึ่ง ปัญหาเรื่องคน สอง ปัญหาเรื่องงาน สาม ปัญหาเรื่องเงิน สี่ ปัญหาเรื่องโครงสร้าง ห้า ปัญหาเรื่องการใช้เทคโนโลยี
แล้วก็จบไปนะคะสำหรับการนำเสนอของเรา
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ